ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Zoo 2 Animal Park นะครับ ครับผมก็นี้จะเป็นเกมฟรีนะครับใน Steam เลยนะครับ ก็เกมนี้นะ เราจะรับบทเป็นเจ้าของสวนสัตว์นะครับ แล้วก็จะมาเปิดสวนสัตว์ประมาณนั้นแหละ เกมมันก็จะคล้ายๆแนวพวกเกมมือถือนะ มา ก็อันนี้จะเป็นสวนสัตว์ของเรานะ ผมก็จะเล่นพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยนะ ยังไม่ได้เล่นเลย เล่นไม่เป็นด้วยนะ นี่ครับ ก็จะเขียนว่า zoo นะ สวนสัตว์ โอเค แต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีคนขายตั๋วหรือเปล่าอันนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นคอกสัตว์นะครับ อันนี้ผมปิดเสียงเพลงไว้แล้วกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นให้เรา edit profile นะครับ โอเค งั้นผมใส่ชื่อก่อน ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นเพศชายนะครับ กด confirm โอเค ครับผมเขาบอกว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยได้รับการ modify แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีให้เลือกนี่ด้วยนะ เป็นแบบรูปภาพโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะ เป็นทั้งแบบสัตว์ที่อยู่ในป่าอยู่ในพวกดินแดนที่เป็นดินเป็นทรายนะครับ นี่อันนี้แบบว่าเป็นเขตร้อนนะ โอ้โห มีสัตว์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็หลังๆเนี่ยจะเป็นแบบที่อยู่ในพวกน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ในทะเลด้วยนะ โอ้ ก็มีเยอะมากมายเลย ผมจะเอาหมูตัวนี้ละกัน หมูน่ารัก โอเค ก็เลือกไปนะครับ ก็หมดแล้วตั้งค่า โอเค ตรงปุ่มสีส้มๆเนี่ยนะ มันจะเป็นให้เราเนี่ยหมุนมุมกล้องได้นะครับ ก็คลิกซ้ายนะ จะเลื่อนไปดูไปมานะครับ รอบๆสวนสัตว์ของเราเนี่ยนะ แล้วก็คลิกขวาเนี่ยจะเหมือนกับปุ่มส้มๆเลยนะครับ ก็คือสามารถหมุนมุมกล้องได้นะครับ ผมว่าคลิกขวาเนี่ยจะรวดเร็วกว่าไปกดปุ่มส้มๆนะ มา เราก็จะมาดูซิ แล้วก็ looking mouse เนี่ยซูมเข้าซูมออกได้นะครับ โอเค แล้วก็ที่เดินเดินอยู่นี้น่าจะเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์ของเราอะนะครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิดละมั้ง เพราะว่ายังสกปรกอยู่ โอเค เราจะมาเริ่มทำความสะอาดกันเลยนะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นคอกอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นกระต่ายนะ เหมือนเขาจะซึมๆอยู่ด้วย เราก็กดไปตรงรูปไม้กวาดเนี่ยนะ โอเคครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็ต่อมาเป็นรูปเหมือนจานอาหารนะนะ น่าจะหิวแล้วมั้ง พอกดเข้ามานะครับ ทางด้านขวาเนี่ย เขาก็จะให้เราใช้อาหารนะ ก็จะมีแบบฟรีนะ แล้วก็เสียเงินด้วย สิบห้า แล้วก็ใช้เพชรนะครับ โอเค ผมจะเอาแบบฟรีแล้วกัน ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นรูปลูกบอลนะ น่าจะเป็นการเล่นกับกระต่ายละมั้ง เพราะว่าเนี่ยเห็นเขาซึมๆใช่ไหม เราก็กดตรงลูกบอลนี่ นี่ไง กระต่ายเขาก็จะวิ่งมาเล่นกับลูกบอลนะนะ โอเค ได้มาสามดาว ตรงดาวเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี อะนะคุณผู้ชม นี่ไง มันมีเลเวลด้วยนะ ข้างบนนะครับ ตอนนี้เราเลเวลหนึ่ง เราจะมาต่อกันที่คอกแพะเลยคุณผู้ชม เราก็ทำความสะอาดก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ให้อาหารนะครับ ผมจะให้เป็นแบบฟรีไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่นะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิม ก็คือสัตว์ที่นี่เขาชอบเล่นลูกบอลกันนะนะ เหรอ แพนนี้ก็เล่นลูกบอลได้ด้วยเหรอ โอเค นี่ไงเขาล่าเริงแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาต่อกันที่คอกม้านะ ตรงนี้ทำความสะอาดก่อน ปัดกวาด เช็ดถู โอเคครับ เขาบอกว่าตอนนี้สวนสัตว์ของเราเนี่ยสะอาดแล้วนะ ต่อมาเขาก็จะสอนเราให้อาหารนะ แต่ว่าเราให้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็คืออาหารฟรีเนี่ยนะครับ มันก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี ที่น้อยกว่านะ มันอาจจะอิ่มได้น้อยกว่าประมาณนั้นแหละ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็ให้อาหารฟรีนั่นแหละ เพราะว่างก โอเค ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องการดอกไม้นะ เพื่อมาปลูก ต่อมาก็จะเหมือนมี quest ขึ้นมานะครับ เขาให้เราปลูกดอกไม้เนี่ยแปดต้นนะ แล้วก็ซื้อกระต่ายเพิ่มด้วย จัดมา อ๋อ ตรงนี้เหรอ ทางด้านขวานะครับ ถ้าเรากดลงมาเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็นกระเป๋านะ รูปการ์ดตรงเนี้ย แล้วก็ลากลงมาใส่ได้เลยนะครับ เป็นของที่เรามีอยู่นะ แต่ว่าก่อนอื่นผมขอเล่นกับม้าก่อนดีกว่า ม้าเขาซึมๆอยู่นะ น้องม้านะสงสาร อ่ะ เรียบร้อย มาเราจะมาวางดอกไม้กันดีกว่า เพราะว่า quest เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ทางด้านขวา อ้าว อันนี้เราเพิ่งให้อาหารไปไม่ใช่เขาหิวอีกแล้วนะครับ ทำไมหิวไวจัง อ่ะ เอาไปกิน แล้วก็แพะก็หิวด้วย เอาไปกิน ของฟรีพี่ให้หมดเลยนะ มาครับ เราจะมาดูตรงการ์ดเนี่ยนะ มันมีเลขสองขึ้นมาด้วย ก็คือเขาให้ของเรามานี่เอง เป็นกระต่ายหนึ่งตัวนะครับ กระต่ายก็ต้องอยู่กับกระต่ายใช่ไหม ลากลงมา แล้วก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ โอเค ตอนนี้เรามีกระต่ายสองตัวแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาให้เราตกแต่งสวนสัตว์ของเรานะ ด้วยดอกไม้สีแดงเนี่ยนะครับ เราวางข้างในนี้ได้ไหม วางไม่ได้นะคุณผู้ชม มันแสดงว่าเราต้องวางข้างนอกสิ นี่ไง ข้างนอกมันวางได้นะครับ โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนี่ย เอา ก็คือเขาให้เราวางแปดต้นนะครับ เอาเรียงกันไปเลยแล้วกันนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เรียบร้อย quest สำเร็จแล้ว ก็ได้เงินมาห้าร้อยนะ แล้วก็ อี พี ห้าสิบ โอ้โห ได้ อี พี เยอะแฮะ แล้วก็ตอนนี้เรา level up แล้วครับ เป็นเลเวลสองนะ ก็ได้เงินมา สองพัน ได้เพชรมาสองนะ ได้ต้นไม้มาฟรีห้าต้นด้วย เราก็ปลดล็อกนี่นะครับ ในร้านค้านะ เราสามารถซื้อแพะเพิ่มกระต่ายได้ มีร้านไอศครีมด้วยนะ เฮ้ย อันนี้น่าจะดีนะ เพราะว่าคนมาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย เขาจะต้องหิวใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นถังขยะใช่ปะ ปลดล็อกที่นั่งนะครับ เป็นเก้าอี้นะ แล้วก็เป็นพุ่มไม้นี่น่าจะเอาไว้ประดับนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับ นายกเทศมนตรีเนี่ยเขามาเยี่ยมชมสวนสัตว์ของเราแล้วนะ เอาแล้วเริ่มดังแล้วไง อ๋อ เขาบอกว่าเขาจะทำการปิดสวนสัตว์ของเรานะครับ ถ้าเกิดไม่มีคนมาดูเลยนะ เพราะว่ามันเปลืองงบของเขาประมาณนั้น อืม ไม่ได้ เราจะไม่ยอมให้สวนสัตว์แห่งนี้ถูกปิดเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นมรดกตกทอดมาของคุณยายเราอะนะ ก็คือเรามาดูแลต่อจากเขาประมาณนั้นแหละ quest ต่อมานะครับ เขาบอกว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย เราจะต้องมีคนมาเยี่ยมให้ครบ ห้า คนให้ได้นะ แล้วก็มีสัตว์อย่างน้อย แปด ตัวนะครับ เพื่อให้สวนสัตว์ของเราเนี่ยไม่ถูกปิดนะ ก็คือเขาให้เวลามา สอง วันนั่นเอง สอง วันในชีวิตจริงละมั้ง โอเคได้ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตอนนี้จะมีแถบคนที่มาเที่ยวสวนสัตว์ของเราขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ นี่ไง เขาก็จะสอนเรานะว่าเวลามีคนมาเที่ยวเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นทางด้านบนเนี่ยนะ แล้วก็เราจะเป็นที่จะต้องสร้างร้านอาหารพวกเนี้ยนะ ให้คนเขามากินด้วยนะครับ โอเค ผมจะทำตาม quest ไปแล้วกันนะ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นไง ต่อมาเรามากดที่ตรงรูปรถเข็นเนี่ยนะ จะเป็นร้านร้านค้า มาดูสิ เขาให้เราสร้างอะไร เราจะต้องมีสัตว์แปดตัวนะครับ ตอนนี้ จะว่าไปเราได้ต้นไม้มาฟรีห้าต้น ผมจะวางต้นไม้ก่อนดีกว่า เอาไว้ตรงไหนดีอะ เอาไว้แบบ นี่ดีกว่า ตรงแพะเนี่ยนะ ห้าต้น เอาไว้ใกล้ๆกัน นี่ สอง แล้วก็ตรงกระต่ายด้วย หนึ่ง สอง สาม โอเค ห้าต้นครบ ต่อมาเราจะมาซื้อสัตว์เพิ่ม เพราะว่า quest เนี่ยเราจะต้องมีสัตว์อย่างน้อยแปดตัวนะ ตอนนี้เรามีสี่เองคุณผู้ชม เรามาดูที่สัตว์กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกมีแค่สองตัวนะ ก็คือแพะกับกระต่ายนะครับ เอาแพะดีกว่า แพะ ตอนนี้เรามีตัวเดียวนะ ลากเข้ามา ตรงนี้ ก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เรามี หนึ่งหมื่น โอเค จัด จัดมา แล้วก็กระต่ายนี่ซื้อเพิ่มได้ไหม เรามีสองแล้วนะครับ โอเคได้ นี่ครับ ทางด้านบนนะ มีคนมาเที่ยวสวนสัตว์ของเราเนี่ย เพิ่มเป็นสองคนแล้วคุณผู้ชม ถือว่าดีมาก แล้วก็สัตว์อันอื่นเนี่ยมันยังล็อกอยู่นะครับ ก็คือต้องทำ quest ไปก่อนละมั้ง ให้ level up จากนั้น จากนั้น เมื่อกี้เขาบอกว่าเราจะต้องสร้างร้านค้าด้วยใช่ไหม ร้านค้านี่ไง นี่ครับ มีร้านไอศครีมนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ผมจะซื้อสักสองดีไหม เขาจำกัดให้เราซื้อแค่อันเดียวแฮะ อันเดียวก็เอาก่อน โอเค ซื้อแล้ว ต่อมาแล้วก็เอาร้านไอติมของเราเนี่ย มาตั้งนะครับ ผมจะตั้งข้างหน้าเลยดีไหม ไม่เอาดีกว่า เอาไว้ตรงกลางนี่ละกัน เผื่อคนเขาเดินเดินมาแล้วเหนื่อยนะครับ จะได้ซื้อไอติมกิน โอเค ก็จะวางไว้ตรงนี้แหละ อ้าว พอวางปุ๊บ level up เฉยเลยคุณผู้ชม ก็ได้ต้นไม้มาอีกแล้วห้าต้น แล้วก็เงิน สามพันห้าร้อย ได้เพชรมาสองนะครับ แล้วก็ปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยดู เฮ้ย มี cutscene ด้วย มีกล่องอะไรไม่รู้มาส่งนะครับ นี่มันคืออะไรกัน อ้าว เสียงน่ากลัวมากเลยนะ อาจจะเป็นสัตว์ดุร้ายหรือเปล่า ฉันจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้น เอาแล้วคุณผู้ชม ตัวอะไรไม่รู้ เขาให้เราทำการเปิดกล่องครับ กดตรงกล่องนี้เลยนะ โธ่ เป็นเจ้าแพนด้านี่เองนะ เราก็นึกว่าน่ากลัวเป็นเสืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ โถเจ้าแพนด้าน้อยนี่เอง ไม่รู้นะว่ามีใครเขาเอาแพนด้ามาส่งให้เรานะครับ แต่ว่าเป็นของฟรีนะ ก็รับไว้ก่อนละกัน แล้วก็ตอนนี้ร้านไอติมของเรามันเสร็จแล้วนะครับ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะ โอเค เรียบร้อยมีร้านไอติมแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ดอกไม้มาเพิ่มใช่ปะ มาอีกห้าต้นเนี่ย ผมว่าเราควรจะไอ้นี่นะ ตกแต่งให้มันแบบคาๆกันไปนะครับ สาม สี่ แล้วก็เอาข้างกระต่ายด้วยดีไหม หนึ่ง อ๋อ มันมีแค่ห้าต้นคุณผู้ชม โอเค งั้นผมจะเอาไว้ให้มันติดกันดีกว่า ประมาณนี้ แล้วก็ดูซิเราได้อะไรมาเพิ่มนะครับ อ๋อ มีแพนด้าใช่ แต่ว่าเราไม่สามารถเอาไปรวมกับสัตว์คอกอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างคอกอันใหม่นะครับ โอเค ต้องซื้อคอกใหม่นะครับ ก็คือมันไม่ใช่คอกอันนี้ด้วยใช่ไหม หรือว่าคอกอันนี้ ก็คือเราต้องซื้อคอกใหม่นะคุณผู้ชม ราคาห้าร้อย โอเคครับ ผมจะไว้ตรง ตรง ตรงนี้ละกัน ห้าร้อย ก็ต้องรอ ยี่สิบแปด วินะคุณผู้ชม โอเคครับ ก็คือมันคล้ายๆเกมมือถือนะคุณผู้ชม เราจะสามารถใช้เพชรเนี่ยในการเร่งความเร็วนะครับ ของสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเลยนะภายในเกมนะครับ แล้วก็สามารถเติมเงินได้อะไรประมาณนั้นแหละ คนที่เคยเล่นเกมมือถือพวกแนวทำฟาร์มแนวสร้างเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะพอเล่นได้นะครับเกมนี้ เพราะว่ามันใช้แค่เมาส์อย่างเดียวนี่เอง เฮ้ย นี่คืออะไรอะ ผมกดเข้ามาที่บูธที่เขาขายตั๋วนะ ก็คือทางด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นรูปเงินนะครับ ก็คือเราสามารถเก็บเงินได้นะครับ เวลามีคนมาเที่ยวอะนะ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยมันมีเครื่องหมายรูปบวกอะนะ พอกดเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องมีเลเวลเจ็ดขึ้นไปนะครับ โอเค น่าจะขายตั๋วได้แพงขึ้นอะไรประมาณนี้ มา ตอนนี้คอกแพนด้าเราเรียบร้อยแล้ว กดเครื่องหมายถูกครับ เราก็เอาแพนด้าของเราที่ได้ฟรีมาเนี่ยลงไปเลย แบบนี้ โอ้ my god น่ารักจังเลย ฉันคิดว่าฉันต้องเล่นกับเขาหน่อยแล้วล่ะ โอเค ได้รางวัลมาด้วย มาครับ เราจะมาเล่นกับแพนด้าก่อน ก็คือสัตว์ที่นี่เขาเล่นลูกบอลกันหมดเลยนะคุณผู้ชม มาปะ เล่นลูกบอลไปลูก โอเค ตอนนี้แพนด้าก็อารมณ์ดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีคนมาเยี่ยมชมเป็นสามคนแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้เราทำ quest เสร็จใช่ไหม เราได้เป็นป้ายบอกทางมานะครับ ป้ายบอกทาง ผมจะตั้งไว้ตรงข้างหน้าเลยแล้วกันนะ หมุนหน่อย เวลาคนก็มาเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าทางนู้นทางนี้อะไรประมาณเนี้ย โอเค กดถูกครับ ตอนนี้มีคนมาเที่ยวสวนสัตว์ของเราเป็นสี่คนแล้วคุณผู้ชม ขาดอีกคนเดียวนะครับ แล้วก็ขาดสัตว์เพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วย อืม ผมขอดูสิ่งก่อสร้างนี่ไง มีร้านอะไรอันนี้ เป็นร้านเครื่องดื่มนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอา เพราะว่าคนน่าจะหิวน้ำกันนะ ตั้งไว้ใกล้ๆร้านไอติมแล้วกัน นี่ครับ ตั้งคู่กันไปเลยนะ โอ้โห ต้องรอหนึ่งชั่วโมง พระเจ้าจอร์จ แล้วก็คนนี้ที่เขามาเยี่ยมเนี่ย มันมีสีฟ้าๆขึ้นมาเป็นรูปสัตว์นะครับ คืออะไรอ่ะ บอกว่าเขาต้องการเห็นสัตว์มากขึ้นนะครับ อ๋อ ก็คือมันเหมือนเป็นความคิดของเขาอะนะ สัตว์มากขึ้นล่ะ นี่ไงเอาม้าไปอีกตัวแล้วกัน เพราะว่าม้าเรายังไม่มีคู่เลย สองพันห้าร้อย เราสร้างม้าเพิ่มดีกว่า โอเค level up อีกแล้ว ก็มีปลดล็อกหมูด้วยนะเนี่ย เราได้ต้นกระบองเพชรมาอีกห้าต้น โอเคครับ มี quest ใหม่ขึ้นมาด้วยนะคุณผู้ชม ก็คือเขาให้เราวางไอเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนถาดใส่อาหารนะครับ สองอันนะ แล้วก็ซื้อดอกทานตะวันสามดอกนะครับ มาปลูกที่สวนสัตว์ของเราเนี่ย เขาบอกว่า quest เนี่ยมันจะโชว์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เราสามารถลาก item เนี่ยมาอยู่ที่สวนสัตว์ของเราได้เลยนะ โอเค มาดูซิเมื่อกี้เราได้อะไรมานะ ต้นกระบองเพชรใช่ไหม นี่เราได้ต้นกระบองเพชรมาห้าต้นนะครับ ผมจะตั้งตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงหมีแพนด้านี่แล้วกันนะ นี่ เรียงไปเลยห้าต้น โอเค สวยงาม เลย แล้วก็เราจะทำ quest ต่อมาเลยนะครับ อุ๊ย คนนี้เขายกนิ้วให้เราด้วยคุณผู้ชมดูดิ แสดงว่าเขาชอบนะครับ จะว่าไปเมื่อกี้เขาบอกว่าเราปลดล็อกไอ้นี้ด้วยนะ ที่เป็นไอ้เนี่ย ถังขยะใช่ปะ อุ๊ย มีห้องน้ำด้วยคุณผู้ชม ห้องน้ำราคาสามร้อยยี่สิบห้า ผมจะซื้อสองอันเลย เพราะว่าคนที่เขามาเที่ยวเนี่ย เขาจะต้องไปทำธุระใช่ไหม เวลาเราปวด ผมจะตั้งไว้ไว้ ตรงนี้แล้วกัน สุดทางเนี่ยนะ หนึ่งอัน แล้วก็เอาไว้ข้างหน้าหนึ่งอันเลยดีไหม แบบเข้ามาปุ๊บก็เข้าห้องน้ำก่อนเลย โอเค มีอะไรอีกที่เราควรจะสร้าง ถังขยะใช่ไหม ถังขยะมันมีสร้างได้ห้าอันนะครับ ผมเอามาสักสามอันก่อนแล้วกัน ราคาแค่ร้อยเดียวนะถังขยะนี่เอาไว้ค่าห้องน้ำนี่แหละ แล้วก็ไว้ค่าห้องน้ำอีกอันนึง ส่วนอีกอันนึงอีกอันนึงเอาไว้หลังร้านไอติมแล้วกัน จะว่าไป เราควรจะสร้างทางเดินเพิ่มนะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้สวนสัตว์เรามีแค่นี้นะ ผมจะสร้างทางเดินด้วยนะครับ ทางเดินทางเดินนี่ไงทางเดิน อันละห้าสิบ ผมจะซื้อกี่อันดี ถ้าเราซื้ออ๋อเราสามารถซื้อต่อกันได้เลยนะครับเลี้ยวเลี้ยวไปทางทางไหนดี เอาขยายยาวไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคตันพอก่อน ก็ลากยาวมานี่เลยนะครับ จากนั้นเราจะมาทำ quest กันดีกว่า quest เนี่ยเขาให้เราวาง ที่ให้อาหารสัตว์นะครับสองอันนะ อันละหนึ่งพันโอเคเราซื้อมาเลยสองพันครับ ของมันก็แพงใช้ได้อยู่นะผมว่าสำหรับใครที่แบบรีบๆเล่นเนี่ยอาจจะต้องเติมเงินหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยสายฟรีนะครับผมไม่เติมแน่นอน มา เราจะให้ม้าละกันม้าก่อน เขาบอกว่ามันจะเป็นที่ให้อาหารอัตโนมัตินะครับ ก็คือเวลาเขาหิวเนี่ยเขาก็จะมากินเองโอเค นี่ไง เราก็สามารถเติมอาหารไว้ในถาดได้เลยนะครับไม่ต้องมาลากอาหารเนี่ยมาที่ตัวสัตว์เหมือนตอนแรกแล้วนะ แล้วก็มาเรามีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งผมจะวางไว้ที่คอกแพะดีกว่า วางยังไงถึงจะสวยตรงนี้แหละมา ก็เติมหญ้าให้เรียบร้อย นี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ แล้วก็ quest เนี่ยเขาให้เราวางดอกทานตะวันด้วยนะสามดอก นี่เราปลดล็อกดอกไม้หลายอย่างแล้วนะแต่ว่าเราต้องการดอกทานตะวัน มันอยู่ตรงไหน อยู่ไหนอะคุณผู้ชมหาไม่เจอ มันไม่ได้อยู่ในหมวดตกแต่งอ๋อมันอยู่ในหมวดนี่ครับอยู่ในหมวดคอกอันแรกเนี่ยนะ ก็คือมันเป็นของที่เราสามารถตกแต่งในคอกสัตว์ได้นะคุณผู้ชมมันไม่ใช่ตกแต่งข้างนอก โอเคนี่ไง เราสามารถวางดอกทานตะวันในคอกได้นะครับแต่ว่าด้านนอกเนี่ยเราไม่สามารถวางได้นะ งั้นผมจะตกแต่งให้นี่ดีกว่าแพนด้า หนึ่งดอก แล้วก็ให้ม้าหนึ่งดอก แล้วก็อีกดอกหนึ่งจะให้กระต่ายนะครับตรงนี้ โอเคสวยงาม quest สำเร็จแล้ว ได้มาหนึ่งพัน ตอนนี้มี quest ขึ้นมาอีกแล้วคุณผู้ชมเขาให้เราสร้างคอกอะไรไม่รู้นะแล้วก็วางหินเนี่ยสองก้อนครับ ส่วนทางเดินเนี่ยเราสร้างไปแล้วก็เลยสำเร็จไปแล้วนะจากนั้นก็วางที่ให้อาหารสัตว์ด้วย ถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ยเราจะปลดล็อกนกยูงด้วยนะ เฮ้ยได้นกยูง เขาบอกว่าสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยจะต้องดูทางมุมขวาเนี่ยนะครับมันจะมีเหมือนรูปว่าเป็นสัตว์ของพื้นที่ไหนอะไรประมาณนี้ไม่สามารถใช้คอกรวมกันได้นะครับ โอเคพอเข้าใจแล้ว ก็คือเราไม่สามารถเอานกยูงเนี่ยมาใส่ในคอกม้าอะไรพวกนี้ได้นะเราจะต้องสร้างเป็นแบบคอกโดยเฉพาะนะประมาณนั้น งั้นต่อมาเราต้องสร้างคอกอันเนี้ยคุณผู้ชม นี่ครับ สร้างในนี้ หนึ่งพัน นะ โอเค ซื้อก่อน เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการสร้างด้วยนะคุณผู้ชม งั้นผมจะสร้างแบบ ริมๆหน่อย ตรงนี้แล้วกัน โอเค เขาบอกว่าเราสามารถใช้เพชรเนี่ยในการเร่งเวลาก่อสร้างได้นะครับ โอเค อันนี้เข้าใจเคยเล่นพวกเกมมือถือบ่อยนะ เขาบอกให้เรากดตรงปุ่มส้มๆเนี่ย ไม่กดครับ จะมาเปลืองเพชรเราได้ไง ไม่เอาหรอก มา นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้มันมีรูปเงินขึ้นแล้วนะคุณผู้ชม ตรงที่ขายตั๋วเนี่ย นั่นแสดงว่าเราสามารถเก็บเงินจากซุ้มได้นะครับ ได้มา ยี่สิบสาม นี่ไง ตรงนี้คนเขาเรียกร้องอะไรกันใหญ่เนี่ย ต้องการการตกแต่ง ต้องการห้องน้ำ โอ้โห อะไรเนี่ย เพียบเลย งั้นผมต้องสร้างเพิ่มแล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็นร้านขนมขบเคี้ยวนะครับ เอาก่อนเลย สองพันห้าร้อย มา ว่าคนเขาเริ่มหิวแล้วเดินไปเดินมาใช่ไหม เอาตรงนี้ ใกล้ๆนกยูงนี่ วางไปก่อน ต้องใช้ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้าเลยนะคุณผู้ชม เปลืองเพชรสี่ ผมไม่เอาละกัน เพราะว่าผมงกไง เราจะมาเสียเพชรมันไม่ใช่ งั้นเรามาสร้างอย่างอื่นต่อดูซิว่าเราควรจะสร้างอะไรเพิ่มดี หมูนี่ต้องใช้เพชรในการซื้อนะคุณผู้ชม ไม่ซื้อหรอกถ้าอย่างนั้นน่ะ เราสร้างอะไรได้อีก ผมขอดูก่อน ถังขยะเพิ่มได้สองถังนะครับ เอา ถังขยะใช่ไหม เพราะว่าคนเขาเดินเขาก็ต้องทิ้งขยะ จะได้มีถังนะ เดี๋ยวเกิดเขาโมโหไง ไม่เจอถังขยะไปทิ้งที่พื้นอะไรอย่างงี้ไม่ถูกต้องนะ แล้วก็อีกถังตรงนี้แล้วกัน วางไปก่อน แล้วแล้วสร้างอะไรอีกดีอะคุณผู้ชม เราควรจะสร้างคอกเพิ่มไหม ว่ามันมีคอกตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ห้าร้อย ก็อันนี้ยังวางไม่ได้ละมั้ง วางได้ไหม คือมันซื้อได้นะครับ แต่ว่ามันยังวางไม่ได้ เพราะว่าคอกของเราเนี่ย มันยังไม่เสร็จ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้คอกตรงเนี้ยนะ คอกนกยูงเนี่ย อ้าว เสร็จแล้ว เราก็สามารถ วางไอ้นี่ได้แล้วใช่ไหม ผมจะวางที่ตกแต่งก่อนแล้วกัน เพราะว่านกยูงเนี่ยเราจะได้ฟรีนะครับ ที่ดูจาก quest เมื่อกี้นะ เราจะสร้างหินก่อนสามอันนะครับ โห เก้าร้อยเนี่ย แต่ว่าเราต้องทำตาม quest ก่อนไง แล้วก็ที่ให้อาหารด้วยมาเตรียมไว้หนึ่งอัน เราจะเตรียมไว้ต้อนรับนกยูงของเราอะนะ มา เอาตรงนี้วางที่ให้อาหารก่อน แล้วก็วางหินนะครับ สามอันนะ นกยูงนี่ต้องใช้หินสามอันเลยเหรอโอเคผมจะไว้ตรงนี้แหละ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราได้นกยูงมาแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ level up ด้วยนะครับแต่ว่า quest หลักของเราเนี่ยที่มีคนมาเยี่ยมชมห้าคนเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะ ตรงนี้อะไรอะปลดล็อกอ๋อเหมือนจะเป็นเหรียญไอ้นี่ใช่ไหมเหรียญความสำเร็จนะนะ พอทำไปเดี๋ยวก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่ครบนะครับ มาครับเราจะมาต้อนรับนกยูงกันนกยูงมาแล้วของฟรีหนึ่งตัวลงคอกมาเลย แล้วก็ตอนนี้นะคุณผู้ชมมีคนมาเที่ยวสวนสัตว์ของเราเนี่ยครบห้าคนแล้วนะ โอเค quest เราสำเร็จแล้วไม่โดนปิดสวนสัตว์แล้วล่ะทีเนี้ย นี่ครับนายกเขาก็มาทันทีนะว่าเรามีคนมาเที่ยวครบห้าคนแล้วนะ ตอนนี้สวนสัตว์ของเราเนี่ยก็ปลอดภัยแล้วจะได้เปิดต่อไปนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะให้อาหารนกยูงด้วย เขากินเหมือนอะไรอ่ะเหมือนข้าวเปลือกเหรอ แล้วก็มีที่ให้อาหารมาเพิ่มแล้วก็ดอกไม้ดอกไม้ได้มาอันเดียวเองอ่ะ ผมไม่วางแล้วกัน ที่ให้อาหารเราให้กระต่ายได้ไหม ได้นะนี่ไง เพราะว่ากระต่ายยังไม่มีที่ให้อาหารเลยนะครับ ก็ให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นรูปถ้วยรางวัลเนี่ยก็จะเป็น quest อะนะ มันก็ไม่เชิง quest มันเป็นเหมือนว่าเหรียญตานะครับก็คือถ้าเราทำครบเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะได้อะไรมั่งอ๋อนี่ไง จะได้พวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังทำไม่สำเร็จก็ติดไว้ก่อน เนาะ quest ต่อมานี้ให้ทำอะไรเนี่ยให้ประดับตกแต่งสวนสัตว์ของเราอะนะให้ครบสิบอันนะครับก็คือเราต้องซื้อพวกดอกไม้อะไรเนี้ยมาตกแต่งใช่ไหม โอเคก็มันจะยาวไปนะผมก็จะจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับเกม Zoo สอง Animal Park นะ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพื่อนๆสามารถโหลดมาเล่นกันได้ฟรีนะอันนี้เป็นเกมฟรีนะครับไม่เสียตังค์แต่ใดๆเลยนะก็สามารถเล่นฟรีได้ตลอดชีพเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ part หน้านะเพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย